ถึงแล้วสินะ นครนายก ที่ที่มีประสบการณ์แห่งความสุขกำลังรอเราอยู่
สวัสดีครับ ผมนายสุกินแวงชินผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก มีความยินดี และขอต้อนรับ นักกีฬาเยาวชนและนักกีฬาอาวุโส ผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่และผู้แทนจังหวัดทุกท่านในสังกัดภาคหนึ่ง ที่ได้เดินทางมาทำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า นครนายกเกมและกีฬาอาวุโส แห่งชาติครั้งที่หก สุพรรณิกาเกมในรอบคัดเลือก ตัวแทนภาคที่หนึ่งนะครับ สู่จังหวัดนครนายกเมืองในฝันใกล้กรุงภูเขางามน้ำตกสวยรวยธรรมชาติปราศจากมลพิษซึ่งขณะนี้จังหวัดนครนายก มีความพร้อมและทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสนามแข่งขันนะครับที่พัก ด้านการสาธารณสุขการจราจร เรามีการบูรณาการร่วมกัน ในทุกๆภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนผู้ประกอบการ ทั้งโรงแรมร้านค้าร้านอาหารและสื่อมวลชนต่างๆนะครับ มีการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันในฝ่ายต่างๆเป็นระยะ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างราบรื่นและไร้รอยต่อ ผมได้นามของชาวจังหวัดนครนายก ขอให้ความเชื่อมั่นว่าในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ เราจะสร้างความสุขความประทับใจให้แก่ทุกๆท่าน ที่ได้มาแข่งขันกีฬาณจังหวัดนครนายก
กีฬาสร้างสปิริตสร้างมิตรภาพ แล้วมาพบกันที่นครนายกเกม และสุพรรณิกาเกมครับ
แล้วพบกันนะครับที่นครนายกเกม